หน่วยนี้จะเป็นหน่วยที่สาม นะเป็นเรื่องของโปรแกรมระบบ CMS Content Management System การสร้างเว็บไซต์โดยการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปหรือโปรแกรมภาษา นะ จะสามารถที่จะพัฒนาการสร้างเว็บไซต์ได้อย่างดีขึ้นอยู่กับความพร้อม และทักษะของผู้สร้างและความต้องการของผู้ใช้ แต่จะมีระบบที่ช่วยให้การบริหารและจัดการเว็บไซต์แบบสำเร็จรูปโดยการใช้ โปรแกรม CMS ซึ่งเราเรียกว่าเต็มๆก็คือ Content Management System ซึ่งผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมก็สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง CMS มาดูความหมายของ CMS กัน CMS นั้นนะครับย่อมาจาก Content Management System ก็เป็นระบบที่นำมาช่วยในการสร้างและบริหารเว็บไซต์แบบสำเร็จรูป โดยในการใช้ CMS นั้นนะผู้ใช้งานไม่ต้องมีความรู้ในด้านการเขียนโปรแกรมก็สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ได้ด้วยตัวของ CMS เอง ซึ่งจะมีโปรแกรมติดตั้งมาด้วยและสามารถแทรกเองได้มากมายเช่น เว็บบอร์ดนะหรือกระดานสนทนาแบนเนอร์นะครับ ระบบการนับจำนวนผู้ชม Count และแม้กระทั่งตะกร้าหรือรถเข็น cart และอื่นๆอีกมากมาย ลักษณะของการทำงานของโปรแกรมระบบ CMS ก็คือเป็นระบบที่ แบ่งแยกการจัดการในการทำงานระหว่างเนื้อหา หรือคอนเทนต์ ออกจากการออกแบบหรือดีไซน์เนี่ย โดยการออกแบบเว็บเพจจะถูกจัดเก็บไว้ในที่เราเรียกว่าเทมเพลต นะหรือธีม นะครับในขณะที่เนื้อหาจะถูกจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูลหรือไฟล์ เมื่อใดที่มีการใช้งานก็จะมีการทำงานร่วมกันระหว่างสองส่วน เพื่อสร้างเว็บเพจขึ้นมา โดยเนื้อหาจะประกอบด้วยหลายๆส่วนประกอบเช่น Sidebar Block Navigation Bar หรือ Main Menu นะ Title Bar หรือก็ Top Menu Bar เป็นต้น การประยุกต์ใช้โปรแกรมระบบ CMS ในวงการต่างๆ การนำ CMS มาใช้ในการสร้างเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษา ธุรกิจบันเทิง หนังสือพิมพ์ นะหุ้นส่วนอสังหาริมทรัพย์ สถานที่ท่องเที่ยว ท่องเที่ยว งานให้บริการลูกค้า สอง การนำ CMS มาใช้ในหน่วยงานของรัฐ นะเว็บไซต์ส่วนตัว ชมรม สมาคม หรือสมาพันธ์ มาสร้างเว็บไซต์ในการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็ได้ นะหรือ โอ ท็อป การสร้างการนำ CMS มาใช้ในโปรแกรมลิขสิทธิ์ นะครับ แล้วก็การใช้ CMS ในการทำเป็น Intranet เว็บไซต์ คือสร้างเว็บไซต์ภายในองค์กร ข้อดีของโปรแกรมระบบ CMS ก็คือผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้นะเก็บเรื่องของการทำเว็บไซต์เลยเพียงแต่ เคยพิมพ์ หรือเคยโพสต์ข้อความในอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่มีเว็บไซต์ของตัวเองได้ละ สอง ไม่เสียเวลาในการพัฒนาเว็บไซต์นะแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเป็นจำนวนมาก ง่ายต่อการดูแลเพราะ <coughs> มีระบบจัดการให้เราทุกอย่างหมดเลย มีระบบจัดการที่สามารถหามาใส่เพิ่มได้มากมาย เช่นระบบแกลเลอรี่ สามารถเปลี่ยนหน้าตาเว็บไซต์ได้ง่ายโดยการแค่โหลดธีมของ CMS อันนั้น ข้อเสียของโปรแกรม CMS ก็คือ ในกรณีผู้ใช้ต้องการออกแบบธีมเองเนี่ยนะก็ต้องใช้ความรู้มากกว่าปกติ เพราะว่า CMS เนี่ยมีหลายระบบมารวมกันทำให้เกิดความยุ่งยากนะสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ในการเขียนเว็บไซต์เลย สอง ผู้ใช้ต้องศึกษาระบบ CMS ที่ผู้พัฒนาสร้างขึ้นมานะเช่นการใส่ข้อความการแทรกรูปภาพนะครับแต่ก็อาจจะยุ่งยากเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละ สาม ในการใช้งานจริงนั้นจะมีความยุ่งยากในการ set up ครั้งแรกกับเว็บเซิร์ฟเวอร์แต่ปัจจุบันก็มีผู้บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์มากมายที่มีความพร้อมที่จะ set up ระบบ CMS ให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งถือว่าซึ่งถือได้ว่า CMS ก็จะเป็นระบบที่เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นอย่างยิ่ง ประเภทของโปรแกรมระบบ CMS ในการสร้างเว็บไซต์มีเรื่องบล็อกนะหรือเราเรียกว่าเว็บบล็อก ระบบ e-commerce ธุรกิจซื้อขาย ระบบ e-learning การเรียนการสอนออนไลน์ ฟอรัมหรือกระดานข่าว Groupware นะหรือ Image Gallery นะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมรูปภาพไว้ให้โหลดกัน โปรแกรมที่ใช้ระบบ CMS มีหลายโปรแกรมด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูมาดูรายละเอียด อันแรกก็คือโปรแกรม Mambo Mambo คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ช่วยให้สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ทันที โดยผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในการเขียนโปรแกรมสร้างเว็บเพจก็สามารถสร้างเว็บเพจได้ อันที่หนึ่ง Mambo เป็น Open Source นะครับ เป็น Open Source ตัวที่สอง อันนี้ก็อยู่ในประเภทของระบบบริหารจัดการเนื้อหานะก็อยู่ในระบบ CMS เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นอีกเว็บหนึ่ง Joomla นี่ก็ใช้เยอะนะ Joomla ก็เป็น CMS ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ก็รองรับได้ทั้ง Flash ทั้ง GIF Animation เนื้อหาที่เป็นวิดีโอนะครับสามารถดาวน์โหลด template ได้อย่างมากมาย และใช้ฟรีด้วยนะ ก็มีผู้นิยมใช้บ่อยเป็นจำนวนมากเช่นกัน Drupal นะใช้สร้างเว็บไซต์นะมีการจัดเมนูระบบแบบ ไอ เอส เอส นะบริหารจัดการเป็น Open Source อีกเหมือนกันนะครับ ก็มีผู้ใช้งานทั่วโลกกว่า สามแสนห้าหมื่น บัญชี WordPress อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันหรือระบบโปรแกรมสำเร็จรูป ที่ใช้สร้างเว็บแบบ CMS นะ อันนี้ก็เป็นมีคนใช้เป็นมากที่สุดตอนนี้นะเพราะง่ายแล้วก็มีพื้นที่ให้ฟรีด้วยนะถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปเรียนรู้เลย WordPress นะครับ แนวทางในการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสอง สามแบบด้วยกัน คือเว็บไซต์โดยใช้ Text Editor อันนี้ก็ต้องเก่งทางด้านภาษา เอช ที เอ็ม แอล หน่อยนะครับ ก็คือลงมือเขียนเลยโดยใช้ Notepad นะนะใช้โปรแกรมเหล่านี้นะครับ คิว เอส ที เอ็ม แอล พวกนี้ในการเขียน อันนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีทักษะหน่อย ส่วนแนวทางที่สอง เว็บไซต์โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ หรือใช้ Web Builder ก็ไม่จำเป็นต้องรู้แท็ก เอช ที เอ็ม แอล เหมือนเหมือนแบบ Text Editor มากนะนะนะก็สามารถเว็บไซต์ด้วยตัวเองได้ เช่น Adobe Dreamweaver ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการเรียนรู้ มี FrontPage มี Go Live มี Net Object พวกนี้แต่อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะล้าหลังไปหน่อยละนะครับ ปัจจุบันก็ส่วน Adobe Dreamweaver ก็มีมีมานานแล้ว แต่ก็ยังนี้ใช้นิยมใช้ไม่ตกเลยนะครับ ส่วนแนวทางที่สาม แนวทางที่สาม อันนี้ก็ใช้ระบบ CMS เลยนะ ก็จะมีเป็นเนี่ยที่ยกตัวอย่าง Joomla Mambo Drupal นะ แล้วก็ WordPress เนี่ยที่นิยมใช้ในขณะนี้ก็เป็น สาม แนวทาง แล้วแต่เราจะชอบหรือเลือกจะใช้แนวทางในการพัฒนาเว็บไซต์แบบไหน ก็ได้ทั้งสิ้นนะขึ้นอยู่กับว่าเรามีทักษะกับความรู้ตรงไหน แต่ในในหน่วยการเรียนเนี่ยในบทในรายวิชาเนี่ยเราจะใช้ตัวตัวนี้นะครับตัว Dreamweaver ในการเขียนคือเป็นการใช้เว็บสำเร็จรูปนะครับ ก็จบหน่วยที่สามเทอมนี้ ก็ต่อไปก็จะเข้าสู่โปรแกรม Macromedia เอ้ยโปรแกรม Adobe นะ Dreamweaver ในการสร้างเว็บไซต์กันละ เตรียมตัวนะครับ สวัสดีครับ